ว่า ไม่มีใครนินทาฉันเลย ใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทามีไหม ไม่มีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาขนาดไหนยังโดนนินทาเลยคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกถ้าโยมไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงโยมจะมีแต่ความทุกข์ทุกข์จากการถูกนินทาทุกข์จากโลกธรรมทุกข์จากการเสื่อมลาภเสื่อมยศนะถูกนินทา ทุกข์จากการประสบกับความทุกข์ในใจนี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่เป็นไม่ฉลาดไม่ฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมะของอริยะเพราะไม่เคยได้เสพคบอริยะ ใช่ไหม นี่แหละนั่นคือเราใช้ชีวิตไม่เป็นอืม โยมเลือกได้ไหมในชีวิตว่า ไม่มีใครนินทาฉันเลย ใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทามีไหม ไม่มีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีมาขนาดไหนยังโดนนินทาเลยคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกถ้าโยมไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงโยมจะมีแต่ความทุกข์ทุกข์จากการถูกนินทาทุกข์จากโลกธรรมทุกข์จากการเสื่อมลาภเสื่อมยศนะถูกนินทา ทุกข์จากการประสบกับความทุกข์ในใจนี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่เป็นไม่ฉลาดไม่ฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมะของอริยะเพราะไม่เคยได้เสพคบอริยะ ใช่ไหม นี่แหละนั่นคือเราใช้ชีวิตไม่เป็นอืม